สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ นรัชพันธ์ธีรศักดิ์เป็นหนึ่งในทีม Expertise ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์นะคะ วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ เฉลยเลยละกันเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ Bodycheer นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เก๋ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ เก๋มีน้องสาวคนสวยมาด้วยค่ะ น้องอาชิค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมไลฟ์สดทุกท่านนะคะ อยู่กับอาชิค่ะ ผู้จัดการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่เก๋อาชิจะมาลงลึกถึงสินค้าในกลุ่มของ Bodycheer นะคะ ที่เราจะเปิดตัวกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มสินค้า Bodycheer นะคะ อย่างที่พี่เก๋ได้พูดไปเลยนะคะ ชื่อผลิตภัณฑ์ว่า Body Soap นะคะทุกท่านอาจจะเดาได้เนาะว่าเป็นเป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรคะ
อ๋อ Body soap อ่าสบู่
ใช่เลยใช่เลยค่ะ
<laughs> สบู่ อันนี้ใช้กับ
ผิวกายค่ะ
ผิวผิวกายอ๋อสบู่ตัวใหม่ใช้กับผิวกายนะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเราอย่างที่กล่าวไปนะคะ เป็นสบู่ค่ะ สบู่ทำความสะอาดร่างกายนะคะ ช่วยกำจัดกลิ่นนะคะ
อืม
และก็ยังช่วยในเรื่องของผิวขาวใสได้อีกด้วยนะคะ พี่เก๋
เดี๋ยว
หลายๆท่านเนี่ยอาจจะในเรื่องกลิ่นอาจจะงงว่าสบู่จะช่วย
ใช่
ลดกลิ่นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่อย่าง อย่าง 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 อย่างพี่เก๋อ่ะเราทุกคนอาบน้ำทุกวัน
อืมใช่
เราก็จะมองสบู่ในแง่ของ โอเคแหละ สบู่ต้องมีกลิ่นหอมของเขาซึ่งซึ่ง
อือฮึ
ซึ่งอันนี้คือ คือต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะไม่ค่อยเจอสบู่ที่สามารถกำจัดกลิ่นได้เลยในท้องตลาดนะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อันนี้ของเราทำได้เหรอ
ทำได้ค่ะ แล้วในท้องตลาดในปัจจุบันนี้พี่เก๋จะเห็นว่าสบู่อะค่ะ ก็จะออกมาในรูปแบบของการทำความสะอาดไขมันนะคะ
อืม อ่ะบำรุงอ่า
กลิ่นบำรุงให้ผิวขาวใสนะคะ แต่ของเรา two in one เลยค่ะ
เหรอ
ช่วยในเรื่องของกลิ่นนะคะ
อ่า
สอง ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสค่ะ
เดี๋ยวนะ ถ้ามันสามารถกำจัดกลิ่นได้จริงอย่างที่น้องชี้ว่าคือแบบ
อือฮึ
เฮ้ย market มันใหญ่มากนะเพราะว่า
ถูก
อ่ะ เราพูดกันตรงๆ กลิ่นเรื่องปัญหากลิ่นตัวมันเป็นปัญหาที่แบบ มันดูอาจจะเล็กก็ได้
อือฮึ
ใหญ่ก็ได้นะ เพราะมันทำให้เราขาดความมั่นใจ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วอีกเรื่องนึงพี่เก๋ว่า สมมติพี่เก๋อยู่ใกล้อาชิ
อือฮึ
อาชิมีกลิ่นตัวอย่างเงี้ย
อือฮึ
พี่เก๋ก็ไม่กล้าบอกนะ พี่เก๋กลัวหนูขาดความมั่นใจเกรงใจ
เกรงใจ ก็อ่าฮะ
แล้วจริงๆมันเป็นเรื่องที่ ต่อถ้าไม่ใช่คนใกล้ตัวกันจริงๆอ่ะก็จะไม่บอกในเรื่องของเออถ้ามีกลิ่นลอยมา
อืม
แต่ว่ามันทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ
อือฮึ
และจริงๆปัญหากลิ่นตัวเนี่ยมันเป็นปัญหาของทุกคนเลยนะคะเกิดได้ขึ้นกับทุกคน
ถูกค่ะ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะพี่เก๋ทุกคนเลย
ใช่ใช่อ่ะถ้าตามทฤษฎีนะ อย่างที่พี่เก๋เรียนมา
อือฮึ
ในร่างกายเราเนี่ยมันจะมีต่อมผลิตกลิ่นอยู่แล้ว
อือฮึ
ไอ้ต่อมผลิตกลิ่นเนี่ยมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดนะคะ ยังไงเนี่ยกลิ่นตัวมันก็ต้องมีโดยธรรมชาติตอนเล็กๆอ่ะกลิ่นไอ้ต่อมกลิ่นเนี่ยจะยังไม่ทำงานแต่เขาจะทำงานตอนที่เราเป็นวัยรุ่น
อือฮึ อืม ค่ะฮอร์โมน
บวกกับฮอร์โมน ฮอร์โมนของเรา ฮอร์โมนเพศ และด้วยธรรมชาติของมนุษย์นะคะ เราจะมีต่อม ฟีโรโมน
ค่ะ
ซึ่งเป็นต่อมสร้างกลิ่นอะ
อืม
ดึงดูดอะเอาเนี้ยเป็นเป็นทำให้เรามีเสน่ห์ดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งไอ้เจ้าต่อมสร้างกลิ่นเนี่ยมันจะมีอยู่เยอะก็คือบริเวณใต้วงแขน
มีเสน่ห์ ค่ะ อือฮึ
หรือรักแร้ของเรา
ค่ะ
แล้วก็บริเวณหัวเหน่าหรือว่าตรงจุดอวัยวะเพศอย่างนี้ดีกว่าแต่ซึ่งมันจะสร้างกลิ่นอยู่แล้ว
ค่ะ
นอกจากต่อมสร้างกลิ่นแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีต่อมเหงื่อด้วย
อืมใช่ค่ะ
ซึ่งต่อมเหงื่อเนี่ยมีทุกส่วนในร่างกายเลยเขาก็จะทำงานตลอดเวลานะคะอย่างต่อมสร้างกลิ่นเนี่ยเมื่อเขาสร้างกลิ่นขึ้นมาแล้วเนี่ยกลิ่นน่ะมันจะเป็นกลิ่นธรรมชาติที่เป็นกลิ่นอ่อนๆ
อือฮึ
ไม่ได้รุนแรงอะไรแต่พอเขาเจอกับแบคทีเรียภายในร่างกายเรา
ค่ะ
มันก็จะทำให้กลิ่นรุนแรงมากขึ้นนะคะเจ้าแบคทีเรียเนี่ยก็จะเปลี่ยนเจ้าฟีโรโมนของเรากลายเป็นกรดไขมันสายสั้นๆนะคะทำให้มีกลิ่นที่รุนแรงมากขึ้นนะคะส่วนเหงื่อของเราเนี่ยเมื่อออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะถูกเจ้าแบคทีเรียตัวเล็กๆของเราเหมือนกันกระตุ้นยิ่งเหงื่อเราเยอะแบคทีเรียของเราเนี่ยก็จะทำให้กลิ่นแรงขึ้นด้วยเพราะเขาจะออกมากินหนังกำพร้าของเรา
ออกมา อืม
ยิ่งเหงื่อออกเยอะเหงื่อไปถูกกับหนังกำพร้า
ค่ะ
แบคทีเรียก็จะออกมากินหนังกำพร้าของเรามากขึ้นก็จะกระตุ้นให้กลิ่นของเราแรงขึ้น
อือฮึ
อันนี้แค่ปัจจัยภายในนะแต่ปัจจัยภายนอกที่ทำให้เกิดกลิ่นอีกอาชีคิดถึงอะไรเป็นเรื่องแรก
ค่ะ เอ่อ ถ้าจังหวะนี้นะคะ ชิคิดถึงเรื่องอาหารเป็นลำดับแรกเลยค่ะ เพราะทุกท่านต้องทานอาหารทุกวัน
อ๋อใช่
เหมือนกับอาบน้ำทุกวันใช่ไหมคะพี่เก๋อืม
ใช่ ใช่เรากินอาหารกลิ่นของอาหารยังไงกลิ่นของเราก็ออกมาแบบนั้นอ่ะอย่างเช่นล่าสุดพี่เก๋ต้องไปเทรนนิ่งกำแพงเพชร
ถูกค่ะ อือฮึ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาต้องขับรถเองไง
ค่ะ
อ่ะพอดีว่าน้องๆในทีมเราไม่ว่างใช่ไหมต้องขับรถเองแล้วว่าแล้วแบบพี่เก๋เพิ่งกลับมาจากบ้านต่างจังหวัดใช่ป่ะกลับมาจากใต้ได้สตอมา
ค่ะ อื
ของโปรดพี่เก๋เลยพี่เก๋ทำแล้วนะเสร็จพอจะกินเฮ้ยฉันต้องขับรถไปกับน้องสองคน
ม ค่ะ ค่ะ
อุ้ยยังไม่กินดีกว่าเพราะว่ามันออกหมดนะต่อให้บ้วนปากยังไงมันก็ยังมีหลงเหลือเพราะฉะนั้นใครใครคนใต้เหมือนกันคนใต้กดหนึ่งมาเลยชอบสตอเหมือนกันใช่ไหมคนใต้ก็จะมีทั้งสตอ
อะฮะ ค่ะ
ลูกเนียง
ค่ะ
ลูกเหลียงอีกโอ้โหกลิ่นแรงสามวันเข้าห้องน้ำสามวันก็ยังไม่หมดนะคะนอกจากนั้นอย่างเงี้ยอาหารนะกระเทียมอีก
เออ ค่ะ
กระเทียมนี่อยู่ในทุกทุกเมนูอาหารไทยนะ
ทุกเมนูอาหารใช่ค่ะก็พริกไทยค่ะ
ใช่ไหมจะจะผัดจะตำพริกกระเทียมกะเพราเครื่องเทศต่างๆนะคะอย่างบางคนอ่ะพี่น้องเรา เอ อี ซี
อือฮึ
เครื่องเทศของเอ่ออย่างของชาว เอ อี ซี ก็จะมีกลิ่นเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะนอกจากอาหารแล้วที่ทำให้เอ่อกลิ่นของเรามากขึ้นแล้ว
กรรมพันธุ์
นะคะก็ยังมีในเรื่องของอ่ะสรีระ
ค่ะ
สรีระร่างกายพี่เก๋มีเพื่อนคนหนึ่งอ้วนแล้วเขาเป็นคนขี้อายคนอ้วนจะเป็นไงเนื้อเยอะไหม
อืม อือฮึ ใช่ค่ะ
เนื้อเยอะขาเบียด
ไขมันเยอะอืม
จุดพับของผิวหนังจุดเอ่อจุดอับชื้นก็จะเยอะ
ค่ะ
มันก็จะมีกลิ่นตัว
อือฮึ
เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วในเรื่องของบางกลุ่มก็คุณรู้ไหมว่ากลิ่นพวกนี้มันเป็นด้วยกรรมพันธุ์ด้วยนะคะ
ถูกใช่ค่ะ
บางบางบางเอ่อกรรมพันธุ์เนี่ยเอ่อมีต่อมกลิ่นเยอะก็จะมีกลิ่นที่แรงขึ้น
อือฮึ
เอ่อมีต่อมเหงื่อเยอะก็จะมีกลิ่นแรงขึ้นพี่เก๋เพิ่งทราบข้อมูลนะ
ค่ะ
ว่ามีคนไปรักษาด้วยนะคะ
อ๋อ
เรื่องกลิ่นตัว
เป็นปัญหาที่
ไปปรึกษาคุณหมอว่าแบบเอ้ย ต่อมมันเยอะเกินไป อย่างบางคนอาจจะต้องผ่าตัดต่อมกลิ่น เพื่อทำให้ต่อืมกลิ่นเนี่ยทำงานน้อยลงด้วยนะ
อ ม
มันเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆนอกจากนั้นพี่เก๋ว่าบางคนที่มีโรคประจำตัว
อือฮึ อืม
เช่นโรคเบาหวาน โรคความดัน
ความดัน
หรือบางคนเออเป็นโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ที่ต้องทานยาต่อเนื่อง ยาพวกนี้ก็ทำให้เกิดกลิ่น
อือฮึมีผลเหมือนกันใช่ไหมคะอืม
มากขึ้นด้วยมีผลด้วยนะคะ การทานยาต่างๆ หรือบางคน hang out
อืม
ดื่มแอลกอฮอล์กลิ่นละมุดออก
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ดื่มเข้าไปกลิ่นละมุดออก พวกนี้ก็เป็นกลิ่นที่
ค่ะ สาเหตุทั้งนั้นเลยเนาะคะพี่เก๋
ทั้งทั้งนั้นเลย นอกจากปัจจัยที่ทำให้เกิดกลิ่นที่พี่เก๋พูดมาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้เราเจอกันมากเลยที่ผ่านมาอากาศร้อน
มากค่ะ
โอ้โหร้อนมากสี่สิบกว่าออกไปข้างนอกนี่เหงื่อนี่ไหลลงทุกร่องเลยแล้วรู้สึกว่าพี่เก๋เดินนะพี่เก๋บอกเฮ้ยฉันมีกลิ่นปะวะฉันมีกลิ่นปะวะเออไม่มั่นใจจริงๆเวลาจะเจอใครนี่คือแบบว่านั่นมากบางทีต้องแบบเข้าห้องน้ำอ่ะ
เยิ้มไปหมด ไม่มั่นใจใช่ไหมคะพี่เก๋อืม อืม
เอาทิชชู่เปียกเช็ดตามจุดซ่อนเลนซับก่อนคือแบบเอาจริงๆนะขนาดเรารู้สึกว่าแล้วเราเป็นคนรักษาความสะอาดดูแลตัวเองนะเราก็ยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจเวลาที่แบบเจอสภาวะอากาศร้อนๆเหงื่อออกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเอ่อเสื้อผ้าที่สวมใส่ด้วยนะ
ซับ <chuckles> ค่ะ อือฮึ ค่ะ กังวลอืม อือฮึ ค่ะ
เสื้อผ้าเนี่ยถ้าเราซักแล้วอ่ะอย่างบางคนเมื่อก่อนสมัยพี่เก๋ทำงานออฟฟิศอ่ะ
ค่ะ
ก็จะซักผ้ากลางคืน
อาชีเนี่ยแหละค่ะซักผ้ากลางคืนใช
ใช่แล้วพอมัน่ไม่โดนแดดเนี่ยผ้ามันเหม็นอับ
มากใช
เหม็นเปรี้ยวมัน่ก็ทำให้เราเออไม่มั่นใจเกิดบวกเข้าไปอีกนะคะแล้วกลิ่นอับจากผ้าเนี่ยนะคะน้ำหอมช่วยไม่ได้นะคุณประโคมน้ำหอมยังไงกลิ่นนี้ก็ไม่หายแต่ว่าตอนนี้คือดีมากเลยพี่เก๋ชอบมากเลยตัวน้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวใหม่ของเราอ่ะ
ค่ะ เอาไม่อยู่ค่ะพี่เก๋ ค่ะ
คือกลิ่นดีมาก
อือฮึ
และที่สำคัญก็คือเขามี antibac ด้วย
ใช่ค่ะ
นวัตกรรม antibac ก็คือมันจะ anti แบคทีเรียลด แบคทีเรียที่จะทำให้เกิดกลิ่นอับชื้นของผ้าด้วยเพราะฉะนั้นพี่เก๋จะบอก
แม้ซักในเวลากลางคืนหรือตากในที่ร่มก็ตามนะคะ
ใช่พี่เก๋ซักกลางคืน ซักผ้าห่มซัก ปลอกหมอนอะไรเงี้ยเสื้อผ้าอยู่ในตู้เนี่ยหอมเป็นสัปดาห์เลยนะชอบมากเลยเมื่อใครยังไม่ได้ลองใช้พี่เก๋แนะนำเลยคือดีมากมันจะเป็นอีกอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำเพิ่มความมั่นใจให้เราอ่ะคือไม่เกิดกลิ่นอับชื้นจากเสื้อผ้านะคะ
อือฮึ อืม ใช่ค่ะ ไม่เกิดกลิ่นไม่พอค่ะพี่เก๋ยังมีกลิ่นที่เอ่อหอมจากน้ำหอมอีกต่างหากนะคะใช่ธรรมชาติค่ะ
หอมด้วยใช่แล้วหอมธรรมชาติด้วยนะคะ ละมุนอ่อนๆนะคะมีนอกจากปัจจัยภายนอกที่พี่เก๋บอกไปแล้วนะอาชีรู้ไหมว่ามันมีปัจจัยภายในที่ทำให้เกิดกลิ่นในร่างกายเรานะคะนั่นก็คือความเครียด
อะไรคะพี่เก๋ อ๋อ
พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเครียดบางคนอาจจะเครียดจากเรื่องงาน
อือฮึ
นะคะอาจจะเครียดเรื่องปัญหาส่วนตัวนะคะพอเมื่อเราเครียดปุ๊บนะคะร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา
ค่ะ อ
ทีนี้เมื่อฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งออกมาเนี่ยเขาจะไปกระตุ้นการทำงานของต่อมอะโคไพน์ซึ่งเป็นต่อมในการผลิตเหงื่อ
ืม อ๋อค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้เรามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์กลิ่นที่ไม่มั่นใจมากขึ้น
ออกมา อืม
และนอกจากภาวะความเครียด
อือฮึ
ที่ทำให้ร่างกายเรามีเหงื่อมากขึ้น
ค่ะ
ก็กระตุ้นให้มีกลิ่นมากขึ้นแล้ว พี่เก๋ว่ากิจกรรมของเราด้วยแหละอ่ะบางคนชอบออกกำลังกาย
ค่ะ อือฮึ อ่า
จริงไหมเหงื่อออกเยอะขึ้น กลิ่นตัวก็จะมามากขึ้นนะคะภาวะอากาศที่ร้อนนะคะบางคนก็อยู่ในเอ่ออย่างบางคนขี่มอเตอร์ไซค์
กลิ่นก็มากขึ้น ค่ะ อืม ค่ะ
เจอควันรถ
อ่ามลภาวะต่าง
เจอ มลภาวะต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้กลิ่นพวกเนี้ยมากขึ้นไปอีก
ๆอือฮึ
สะสมมากขึ้นไปอีกทีนี้ถ้าเรามีสบู่ที่ช่วยในเรื่องกลิ่นได้จริงๆอย่างที่อาชีว่านี่พี่เก๋ว่ามันดีมากๆเลยนะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
แน่นอนเลยค่ะตัวนี้นะคะก็คือเราใส่สารสกัดพิเศษนะคะพัฒนาสูตรมาอย่างพิเศษเลยเพื่อช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นนะคะแล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสนะคะแต่ที่สำคัญนะคะเราต้องเพิ่มที่ความมั่นใจในเรื่องของกลิ่นกันก่อนนะคะพี่เก๋แล้วเรื่องผิวกระจ่างใสเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นผลลัพธ์ที่เราใช้ใช่ตามมาแน่นอนนะคะในเรื่องของกลิ่นนะคะอันนี้จะใส่สารสกัดที่ช่วยระงับกลิ่นในถึงระดับเอนไซม์เลยค่ะพี่เก๋
อ่า ของแถม โอ้
ใช่ค่ะตัวนี้เขาจะมีโครงสร้างนะคะสารสกัดนะคะตัวนี้จะเป็นสารสกัดชื่อว่า ทีโกดิโอ เอ สามสิบ Eco นะคะตัวนี้เขาจะเป็นสารสกัดสังเคราะห์นะคะที่ช่วยในเรื่องของการจับกลิ่น
อืม อืม
จับกลิ่นที่
จับยังไง
ที่เวลาเราเกิดกลิ่นนะคะเกิดเกิดจากต่อมไขมันสั้นๆใช่ไหมคะกรดไขมันสั้นๆต่อกันตัวนี้เขาจะไปจับพวกนั้นล่ะค่ะพี่เก๋แล้วเขาก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อ
อ่ะฮะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อืมอืม
ซับกลิ่นไว้จับกลิ่นไว้และจะชำระล้างออกมาเมื่อเราล้างน้ำนะคะอย่างเช่นเราออกกำลังกายเนาะหรือเรามีภาวะอากาศร้อนใช่ไหมคะมีกลิ่นเหงื่อมากขึ้นกลิ่นตัวกลิ่นเท้าอ่าอันเนี้ย
อ๋อ เหงื่อออกเยอะ อืมกลิ่นเท้าได้ด้วยเหรอ
ได้ด้วยค่ะ
อุ้ยกลิ่นเท้านี่แรงกว่ากลิ่นตัวอีกนะ
ใช่ค่ะบางท่าน
เป็นปัญหา
ใช่ค่ะ
ใช่บางคนที่แบบถอดถอดรองเท้าปุ๊บโอ้ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวเลยแล้วบางทีเป็นคนที่เราไม่รู้จักก็ไม่กล้าบอกนะ
ใช่ค่ะ
เออเป็นปัญหาเลย
ตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะตั้งพูดได้เลยค่ะพี่เก๋ว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะกลิ่นต่างๆนะคะเขาจะมีโครงสร้างนะคะสารสกัดที่อาชีกล่าวไปเนี่ยจะมีโครงสร้างคล้ายๆกับก้ามปูค่ะก็คือจะไปจับกลิ่นต่างๆนะคะแบคทีเรียที่มา
อืม อืม
กับ ฮอร์โมนนะคะผสมกันเนี่ยก็จะช่วยจับแล้วก็ชะล้างไปกับการที่เราล้างออกด้วยเลยนะคะแล้วก็จะมีอีกสารสกัดอีกตัวหนึ่งค่ะก็คือจะชื่อว่า
อืม
Dermosoft Decalate นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นช่วยในเรื่องของเอนไซม์เลยค่ะเมื่อการเกิดกรดไขมันเยอะๆอะค่ะพี่เก๋แล้วมันไปจับกับแบคทีเรียตามร่างกาย
ค่ะ
normal flora ที่เรามีอยู่นะคะมันก็จะเกิดการสร้างเอนไซม์ขึ้นมาไปจับกันเพื่อให้สร้างกลิ่นเนี่ยขึ้นมากลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆตัวนี้นะคะเขาจะไปยับยั้งเอนไซม์ตัดต้นตอเลยไม่ให้
อืม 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 อ๋อ ก็เหมือนเป็นการจัดการที่ต้นเหตุเลย
ถูกต้องค่ะก็คือในระดับเอนไซม์เลยนะคะตัวนี้เขาจะช่วยให้กลิ่นกายเนี่ยไม่เกิดขึ้นถึงแม้ว่าเราจะมีเหงื่อออกก็จริงเพราะว่า
อืม อืม
เราระงับตั้งแต่เอนไซม์เลยนะคะและ
อืมก็เหมือนไปตัดตอนเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวนี้พอเอนไซม์ไม่จับกับแบคทีเรียเนี่ยเขาก็จะมีรูขุมขนที่เล็กลงนะคะแล้วก็ช่วยกระชับได้ด้วยนะคะตัวนี้เขาก็จะมีฤทธิ์มีฤทธิ์ในการ
อืม
ยับยั้งแบคทีเรียอ่อนๆด้วยค่ะแต่ว่าสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของ anti แบคทีเรีย
อืม
ที่เป็นหลักเลยจะชื่อว่า farnesol ค่ะตัวนี้ค่ะเขาจะช่วยในเรื่องของ
อืม
antibac แล้วก็ anti เชื้อราด้วยบางท่านมีเชื้อราอาจจะแบบ
อ๋อ ใช่
ตามเสื้อผ้าหรือไม่รู้ตัวอ่าตาม
ไม่รู้ตัวเพราะบางทีบางคนอย่างปัญหาบอกอะเสื้อผ้าซักตากไม่โดนแดดเกิดความอับชื้นก็จะเกิดเชื้อราอ่ะผู้หญิงเนี่ยมีปัญหานี้เยอะมากชุดชั้นใน
อือฮึ อ่า
ชุดชั้นใน
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะสร้างกลิ่นด้วยนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นอับที่แก้ยากด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเมื่อเสื้อผ้าเนี่ยเราเรามีอ่ายกตัวอย่างอย่างที่พี่เก๋กล่าวมานะคะเรามีอาจจะมีราอยู่บนชุดชั้นในต่างๆอย่างนี้นะคะแล้วมาสัมผัสกับผิวเราแล้วก็ประกอบกับแบคทีเรียอีกนะคะ
อืม อืม แบคทีเรียของเราอืม
มันก็จะก่อให้เกิดกลิ่นที่อาจจะเพิ่มทวีคูณมากกว่าเดิมนะคะตัวนี้เขาก็จะมีจะเป็นสารเลยค่ะ
อืม
เฟอร์โนซอลเนี่ยค่ะเป็นสารยับยั้งแบคทีเรียนะคะแล้วก็เชื้อ้ราซึ่งเป็นสาเหตุหลักเลยที่ที่ทำให้เกิดกลิ่นนะคะแต่เขาไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะพี่เก๋ตัวนี้ก็คือจะอ่อนโยนค่ะ
โอ อ๋อ เพราะผิวที่บอบบางก็ใช้ได้ใช่ไหมคะโอเค
ใช้ได้ใช่ค่ะใช่ ค่ะแล้วก็ตัวนี้เขาก็จะรวบรวมสารสกัดทั้งยับยั้งเอนไซม์นะคะเมื่อสักครู่ที่อาชีกล่าวไปยับยั้ง แบคทีเรียและเชื้อรานะคะรวมไปถึงสุดท้ายก็คือ
อืม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังมีกลิ่นที่หอมด้วยความที่เราใส่สารสกัดน้ำหอมนะคะที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ใช้แล้วเนี่ยติดผิวอย่างเนิ่นนานแน่นอนนะคะ
อืม นอกจากนั้นเนี่ยพี่เกดถามในเรื่องส่วนมากถ้าถ้าเราใช้พี่เกดชอบใช้สบู่เหลวไง
อือฮึอือฮึ
เพราะเรารู้สึกว่าสบู่เหลวเนี่ยเขามีมอยเจอไรเซอร์
ค่ะ
ให้ความชุ่มชื้น
ค่ะ
ผิวไม่แห้งตึงเอียดเอียดเหมือนเราใช้สบู่ก้อน
อ่าฮะ
ทีนี้ของน้องอาชีออกมาตัวใหม่ของเราเนี่ยเป็นสบู่ก้อน
หลายๆท่านอาจจะมีปัญหาใช่ไหมคะว่า
ช่วยเรื่องไหมเออผิวอย่างพี่เกดผิวแห้งอยู่แล้วไงเออก็จะกลัวในเรื่องของหนึ่งแหละผิวเราจะแห้งไหม
อ่าฮะ ค่ะ
จะรู้สึกเอียดเอียดไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะ
อือฮึก็คือขาดความชุ่มชื้นไหมอะไรอย่างนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าสบู่ตัวนี้ค่ะเราเป็นสบู่กลีเซอรีนนะคะที่ผลิตมาจากน้ำมันจากพืชค่ะพี่เก๋
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อ
ใช่น้ำมันจากพืชจากอะไรบ้างจะมีจากมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็น้ำมันปาล์มค่ะซึ่งน้ำมันจากพืชเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่ากรดไขมันนะคะเขาจะเป็นโครงสร้างเล็กๆแล้วเขาจะช่วยในเรื่องของเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ในผิวได้ด้วย
อืม อ๋อ อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นปัญหาที่หลายๆท่านเจอกันว่าเปลี่ยนจากสบู่เหลวไปใช้สบู่ก้อนแล้วผิวแห้งแล้วก็เกิดการแห้งตึงของผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะไม่เกิดค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ ไม่เกิดโอ้
ใช่จะช่วยในเรื่องของเก็บน้ำในผิวนะคะแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ผิวเราอะค่ะเรียบเนียนแล้วก็ดูเปล่งปลั่งออกมานะคะประกอบกับสารสกัดที่อาชิกกล่าวไปเบื้องต้นเลยค่ะที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสอืม
อืม อืมมีความกระจ่างใสด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าสบู่ของเราเนี่ยนอกจากในเรื่องช่วยในเรื่องของการระงับกลิ่นที่ต้นเหตุแล้ว
อือฮึ
มีความชุ่มชื้นแล้ว
ค่ะ
ไม่แห้งตึงแล้วก็ที่สำคัญเพิ่มความกระจ่างใสให้ด้วยเหรออุ้ยจุดขายดีมากๆเลยนะชีพี่เก๋ว่าถูกถูกใจหลายๆคนทางบ้านถูกใจไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่ามีสารสกัดอะไรที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสอ่านี่ค่ะ
อ่า อ่าทางบ้านทางบ้านอยากรู้ไหมคะว่าสารสกัดอะไรที่ช่วยในเรื่องของความ สว่างกระจ่างใสของผิวอยากรู้กดสามมา
กดมารัวๆเลยค่ะ
กดสามมารัวๆถ้าไม่กดถ้าไม่กดน้องอาชีไม่ต้องบอกอยากรู้กดสามมากดสามไม่พอกด้ไลค์กดแชร์ไปอีกนะคะให้เข้ามาอีกสองเท่าเลย
โอ ใช่ค่ะ
สองเท่าสามเท่าเลยนะคะถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะเอากดสามกันมาเยอะแล้วสารสกัดอะไรคะน้องอาชีที่ช่วยเรื่องความกระจ่าง
รัวๆกันมาได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้สารสกัดนะคะต้องบอกเลยว่ามาจากประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะพี่เก๋
โอ้มาไกลมาไกล
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นสารสกัดจากเมล็ดส้มยูสุบวกกับวิตามิน บี สาม นะคะ ช่วยในเรื่องของการยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ จากต้นเห็ดเลย และช่วยในเรื่องของผลัดเซลล์ค่ะ
อืม โอ
เพราะว่าเม้ล็ดส้มยูสุเนี่ยนะคะเขามีวิตามินซีมากกว่าเลมอนถึงสามเท่ากันเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะเขาจะมี ฤทธิ์ที่เข้มข้นมากนะคะ รวมกับช่วยในเรื่องของฟื้นฟูนะคะ ซ่อมแซมของผิวหนังของเราค่ะพี่เก๋ที่เสื่อมสภาพไปแล้วหรือหมองคล้ำเกิดจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆบนร่างกายเราก็เกิดริ้วรอยได้นะคะรายแตกรอยแตกรายต่างๆนะคะ
อืม
ตัวนี้จะมีสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันปาล์มนะคะสองตัวนี้ทำงานกันยังไง ตัวนี้นะคะเขาจะมีวิตามินอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆนะคะอย่างเช่นวิตามินที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเป็นหลักนะคะเขาจะช่วยเก็บ
อืม อืม
สมดุลของน้ำภายในผิวเรานะคะแล้วก็ช่วยในการลดการอักเสบของผิวด้วยบางท่านเนี่ยหน้าร้อนใช่ไหมคะพี่เก๋มีปัญหาผดผื่นคันบ้างละผิวอักเสบนะคะ
อืม อ๋ อ อืม ใช่ค่ะ อ่า
หรือว่าเป็นในเรื่องของผดร้อนอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เขาช่วยลดความอักเสบได้ด้วยเช่นกันนะคะ ลดรอยแดงที่เกิดจากผิวแพ้ง่ายนะคะ ผดผื่นต่างๆจากสภาวะอากาศหรือว่าเราไปสัมผัสสิ่งสกปรกต่างๆ ตัวนี้เขาจะช่วยลดอาการระคายเคืองของผิว ไม่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะ แล้วก็ช่วยขจัด สิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยได้อย่างหมดจดกันเลยทีเดียว พร้อมเผยผิวสว่างกระจ่างใสเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติแน่นอนค่ะ
โอ้ยเพราะฉะนั้นถือว่าครบเลยนะคะทั้งในเรื่องของการเอ่อลดกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นอับต่างๆที่ต้นเหตุเลย
ครบค่ะ ค่ะ
มาพร้อมกับความชุ่มชื้นด้วยนะคะและที่สำคัญชอบมากๆเลยก็คือความสว่างกระจ่างใสของผิวเพราะอันดับแรกเลยพี่เก๋พี่เก๋เชื่อว่าเป็นเหมือนกันทุกคนไม่ว่าจะเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ อี ซี เงี้ยจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คืออยากจะให้ผิวขาวขึ้นผิวสว่างขึ้นดูเนียนเรียบขึ้นนะคะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ โอเคค่ะ การันตีได้เลยนะคะว่าสบู่ Bodycheer Body Soap ตัวนี้นะคะ ช่วยฟื้นฟูได้อย่างล้ำลึกนะคะ เผยผิวเรียบเนียนกระจ่างใสนะคะ แล้วก็พร้อมเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติแน่นอนค่ะ
พร้อมความมั่นใจด้วยเลยค่ะ
ใช่ค่ะแต่
จริงๆตลาดมันใหญ่มากเลยนะนะคะเพราะว่าปัญหาเรื่องกลิ่นตัวเนี่ยเป็นเป็นปัญหาของทุกคน
อือหือ
เกิดขึ้นได้กับทุกคนแน่นอนว่าถ้าช่วยเรื่องการเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ตั้งแต่ต้นเหตุเนี่ยพี่เก๋ว่าอุ้ยมันดีมากๆเลยรวมกับสารสกัดอินกรีเดียนที่หนูบอกที่ช่วยทั้งในเรื่องของความชุ่มชื้นและความสว่างกระจ่างใสพี่เก๋ว่ามันครบจบทุกอย่างที่ต้องการในสบู่เพียงก้อนเดียวเลยนะคะ
อือหือ ค่ะ จบ ใช่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ รวบรวมกันทั้งหมดสารสกัดของเราเนี่ยทั้งแปดสารสกัดนะคะ ที่รวบรวมอยู่ในสบู่หนึ่งก้อนเนี่ย เมื่อใช้เป็นระยะเวลาอย่างต่อเนื่องนะคะพี่เก๋เขาก็จะทำให้ผิวกระชับต่อมเหงื่อเขาจะทำงานลดน้อยลงนะคะทำให้เหงื่อออกน้อยลงส่งผลทำให้ยับยั้งมีมีแบคทีเรียน้อยลงลงไปด้วยนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยนะคะตัวนี้ก็คือ
อืม อืม ช่วยเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้น
ใช่ค่ะก็คือในหลายๆท่านเลยนะคะ
พร้อมกับบำรุงผิวพรรณไปพร้อมๆกันเลย
ใช่
ครบมากๆเลยนะคะแล้วถ้าเกิดวิธีใช้อ่ะน้องอาชีแนะนำใช้ยังไงอ่ะ
ค่ะ ก็คือโดยหลักแล้วอะค่ะสบู่อันนี้ก็คือจะออกแบบมาเพื่อชำระล้างร่างกายใช่ไหมคะจะใช้ได้ตามส่วนต่างๆของร่างกายเลยค่ะฟอกสบู่ปกติใช่ค่ะหรือหลายๆท่านที่ใช้สบู่เหลวอย่างเช่นพี่เก๋เป็นต้นใช่ไหมคะใช้สบู่
อืม ปกติเลยอืม อ่าใช่ค่ะใช่ติดสบู่เหลว
ก็ ใช่อันนี้นะคะด้วยความที่เขามีฟองค่อนข้างนุ่มใช่เนื้อสัมผัสหรือ
อ๋ออืมอืม
texture เขาเนี่ยค่ะน่าสัมผัสแล้วก็ชำระล้างออกเนี่ยทุกท่านจะสัมผัสได้ถึงความสะอาดของผิวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
เรียกว่าฟองนุ่มละเอียดเหมือนเราใช้สบู่เหลวเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ก็แนะนำกันนะคะทุกท่านว่าหลายๆท่านอาจจะกังวลในเรื่องของความชุ่มชื้นว่าใช้ สบู่เหลวแล้วจะไม่ผิวตึงมาใช้ก้อนอันนี้ชี้แน่รับประกันแน่นอนว่าตัวนี้ค่ะจะช่วยเก็บความชุ่มชื้นได้พอๆกับครีมอาบน้ำกันเลยทีเดียวค่ะ
นะคะแสดงว่าเขาช่วยระงับกลิ่น
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ต้นเหตุ
ถูกค่ะ
ยับยั้งการสร้างกลิ่นได้เลย
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราสามารถใช้ควบคู่กับผลิตภัณฑ์ที่เรามีอย่างเช่นอ่ะพี่เกดติดโลออนของเรามากก็คือยิ่งยิ่งช่วยให้
อือฮึ
ดีขึ้น
ใช่ค่ะก็คือสบู่ตัวนี้นะคะจะช่วยลดค่ะสำหรับคนที่มีกลิ่นมากเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นให้น้อยลงบางท่านอาจจะเห็นผลว่าไม่เกิดกลิ่นเลยก็ได้นะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะที่แนะนำให้ใช้ร่วมกันอย่างที่พี่เก๋กล่าวไปเนอะว่า
ค่ะ
โรออนของเรานะคะก็มีฤทธิ์ในการช่วยพุ่งตรงไปที่การระงับกลิ่นเลยนะคะ
ระงับเหงื่อเลยเพราะพี่เกดใช้พี่เกดชอบมันแห้งไงคะเหงื่อไม่ค่อยออกเลย
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะและ
ค่ะพอเหงื่อไม่ค่อยออกมันอาจจะทำให้เราแบบไม่ค่อยมีกลิ่นตรงนั้นด้วย
ค่ะ หลายๆท่านอาจจะเลือกใช้คู่กันอันนี้อาชิแนะนำว่าเป็นการส่งเป็นการเสริมความมั่นใจอีกระดับหนึ่งละกันนะคะที่ช่วยในเรื่องของการลดเหงื่อนะคะแล้วก็ระงับต้นเหตุที่ก่อให้เกิดกลิ่นด้วยผลิตภัณฑ์ทั้งโรลออนและสบู่ของเราเลยนะคะ
นะคะน้องอาชีแนะนำสบู่ Bodycheer body soap ใช้ควบคู่กับโรลออนแล้วพี่เก๋ขอเพิ่มอีกหนึ่งแล้วกันเสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
สำคัญกลิ่นอับชื้นของเสื้อผ้าเนี่ยถ้ามันมีกลิ่นอับชื้นกลิ่นเหม็นเปรี้ยวของเสื้อผ้าออกมาเนี่ยมันมันรุนแรงทำให้เราสูญเสียความมั่นใจบางทีเราอาจจะมีนัดสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะทั้งน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มของเรานะคะซึ่งมีนวัตกรรม
อือฮึ อือฮึ
antibac พร้อมทั้งกลิ่นหอมที่ติดทนนานก็จะช่วยบวกกันเข้าไปสามผลิตภัณฑ์นี้ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ที่บางคนนะคะมีปัญหากลิ่นตัวมากต้องไปปรึกษาคุณหมอ
อื
ต้องรักษาเลยนะคะการรักษาก็มีเป็น
ม ค่ะ
step เลย step ที่ต้องเสียค่ารักษาแรงที่สุดก็คือเป็นการตัดต่อมกลิ่นออกไปเลย
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวอาชีขออนุญาตแอบเปิดแพคเกจจิ้งให้ทางทางบ้านได้ชมกันเลยนะคะ
เออ อุ๊ย ทางบ้านอยากเห็นไหมคะ
จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
ว้าย
ว้าวไหมคะ
สวยอะน้องอาชี
สวยไหมคะ เป็นแพ็กเกจแบบ
สวย
ใช่
อ๋อ
ค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกท่านต้องรีบเลยค่ะ สั่งจองกันไว้ได้เลยนะคะ วันนี้เราเปิดตัววันแรก ซึ่งคาดว่าน่าจะถล่มทลายแน่เลยนะคะ
พี่เก๋ได้ข่าว
จับจองกันเลย
พี่เก๋ได้ข่าวว่าอาชีทำ focus group ไปเยอะด้วยนี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หลักๆเราเน้นไปที่ท่านผู้ชายค่ะพี่เก๋แต่ว่าก็จะมีผู้หญิงด้วยนะคะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ อืมอืม
เดี๋ยวอาชีขอขอแชร์ข้อมูลตรงนี้นิดนึง focus group ของเรานะคะ ที่ทำเนี่ยทางทีมงานได้ได้มีอาสาสมัครนะคะ ทั้งกัมพูชา
อ๋อ อ่า
ประเทศพม่านะคะ แล้วก็ประเทศไทยด้วย หลักๆก็จะเน้นไปที่กลุ่มผู้ชายที่มีภาวะกลิ่นตัวนะคะ หรือว่ามีกิจกรรมการออกกำลังกาย หรือภาวะต่างๆ อย่างเช่นทำงานกลางแจ้งนะคะก็อันนี้ก็จะมีมี
อืม เหงื่อเยอะกลิ่นเยอะ
อาสาสมัครในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ หรือในกลุ่มที่เป็นทำงานในห้องแอร์นี้เราก็มีด้วยนะคะ โดยผลลัพธ์นะคะออกมาเลยนะคะ พี่เก๋ว่าสามารถยับยั้งกลิ่นนะคะ
เป็นยังไงบ้าง
โดยรวมได้ถึง
โอ
เก้าสิบเปอ้ร์เซ็นต์ เลยนะคะ เดี๋ยวอาชีลงรายละเอียดนึงกลิ่นโดยรวมมีกลิ่นอะไรบ้าง กลิ่นกายนะคะ กลิ่นเหงื่อ กลิ่นเท้า เมื่อใช้ต่อเนื่อง สาม วันขึ้นไปนะคะเพียงสาม
สามวันเองเหรอคะ
วันเท่านั้นเลยค่ะ
โอ้โห
ทุกท่านจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของกลิ่นได้เลย
ว้าวมาก
หรือการเปลี่ยนแปลงของการเกิดเหงื่อน้อยลง
อืม
นะคะใช่ จะสัมผัสได้เลยค่ะว่าเราเนี่ยสามารถ มีมีมีรู้สึกอะค่ะพี่เก๋รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเอ่ออากาศร้อนๆแบบนี้
อืมอืม
แต่ว่าเราใช้สบู่ก้อนนี้ไปนะคะ
อืม
สามวันผ่านไป ห้าวันผ่านไป ทำไมรู้สึกว่าเหงื่อฉันมันออกน้อยลง
เหงื่อออกน้อยลงโอ้โอ้ดีมากๆเลยนะคะโอ้ผลของ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
focus group ออกมาดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะออกผลิตภัณฑ์ใดๆก็ตามทุกครั้งอยู่แล้วเราทำ focus group เก็บผลกันจนเราแน่ใจแล้วแหละว่า มันออกมาเป็นผลที่ดีต่อทุกคนจริงๆเราถึงได้
ใช่ค่ะ
ออกผลิตภัณฑ์ออกนั้นชิ้นนั้นออกมานะคะซึ่งอันนี้น้องน้องอาชีก็ได้ทำ
ใช่ค่ะ
focus group ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ และเมื่อใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ยังมีผลลัพธ์ในเรื่องของกระจ่างใสขาดไม่ได้นะคะสารสกัดจากเมล็ดส้มยูสุของเราใช่
อืมอันนี้สำคัญ ส่วนมากคนจะชอบสว่างกระจ่างใสใช่เลยอันนี้คือเน้นเลยเพราะว่าส่วนมากพอคนเลือกใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่บำรุงผิวสิ่งแรกที่คนหาเลยก็คือต้องขาว
ใช่ ใช่ ต้องขาวไว้ก่อนตัวนี้นะคะใช่
ต้องขาวต้องขาวต้องใส
แนะนำให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วผิวจากที่คล้ำหรือมีปัญหาจุดด่างดำเนี่ย ก็จะค่อยๆเผยความกระจ่างใสขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ โฟกัสกลุ่มยืนยันแล้วแน่นอนค่ะว่าช่วยได้จริงๆ รวมไปถึงนะคะ texture เนื้อสัมผัสนะคะ ฟองต่างๆ แล้วก็เรื่องพวกขจัดคราบไคลนะคะ ไขมันต่างๆ อันนี้อาชี confirm ค่ะว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ ทุกท่านจะรู้สึกสะอาดหมดจดนะคะ รวมไปถึงช่วยรักษาความชุ่มชื้น ภายหลังจากการอาบน้ำเสร็จของเราเนี่ย ผิวก็จะนุ่มนะคะ เรียบเนียนชุ่มชื้นกระจ่างใสเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง